เจริญพรสวัสดียามเช้าทุกท่าน นี่ก็จะมา อ่านพระสูตร แล้วก็ได้นั่งสมาธิด้วยกันเนาะเจริญพร เริ่มเลยดีกว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หันธัมมยังพุทธัสสะภควโตปุพพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เจริญพรพี่ตรง
นมัสการค่ะหลวงพี่
พี่ตรง สะดวกอ่านพระสูตรไหมเอ่ย
ค่ะอ่านค่ะ พรหมสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สกุลใด บุตร บูชามารดาบิดา ในเรือนตนสกุลนั้น มีพรหม สกุลใดบุตรบูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้น มี บุพพาจารย์ สกุลใดบุตรบูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้น มีอาหุไนยบุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรหมนี้ เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าบุพพาจารย์นี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าอาหุไนยบุคคลนี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา ข้อนั้นเป็นเหตุไร เพราะมารดาบิดา มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตร มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตร ท่านเรียกว่าพรหม ว่าบุพพาจารย์ และว่าอาหุไนยบุคคล เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงนมัสการและสักการะมารดาบิดา ด้วยข้าว น้ำ ผ้า ที่นอน การอบกลิ่น การให้อาบน้ำ และล้างเท้าทั้งสอง เพราะการปรนนิบัติในมารดาบิดานั้นแล บัณฑิตย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้เอง เขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์
ครับเจริญพรก็ ในนี้พูดถึงเรื่อง ลูกเนาะลูกๆที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่เนาะ ก็ <coughs> เมื่อดูแลพ่อแม่ก็เปรียบพ่อแม่เหมือนพรหมนะ แล้วก็เป็นบุรพาจารย์ก็คือเป็น ครูคนแรกของลูกนะ แล้วเป็นบุคคลที่ควรแก่ของที่เขาถวายเรียกว่าอาหุนยะนะเป็นของที่เขานำมาให้ เพราะว่าพูดถึงความกตัญญูก็เพราะว่าพ่อแม่มีบุญคุณต่อเรามากใช่ไหมเราจึงควรที่จะตอบแทนท่าน ในที่นี้ท่านใช้คำว่าบัณฑิตพึงนมัสการหมายถึงไหว้ สักการะก็คือ เคารพบูชาเนาะ พ่อแม่ด้วยข้าวน้ำผ้าที่นอนการอบกลิ่นการให้อาบน้ำการล้างเท้า ประการต่างๆนี่เป็นความดีนะ ในโลกนี้ก็ทำให้เขา ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนดีได้รับการสรรเสริญจากบัณฑิตหรือคนดีทั้งหลายแล้วก็จากไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ ก็เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับ การที่อาตมาได้ไปเยี่ยมเด็กคนหนึ่งนะเมื่อวานนี้แหละนะ เอิญว่าไปเจอเขาช่วยขาย พวงมาลัย ให้กับพ่อแม่ก็เลยไปเยี่ยมเขาที่โรงเรียน ปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ กตัญญูแต่พ่อแม่อย่างเดียวเนาะยังมีน้ำใจต่อเพื่อนๆด้วย ช่วยสอนการบงการบ้าน มี ความเคารพครูบาอาจารย์กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ช่วยยกนู่นจับนี่ทั้งนั้นตัวเองก็ ตัวเล็กนิดเดียวนะ ตัวเล็กก็ กระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือผู้คนเป็นสิ่งที่ดีงามก็ได้ไปช่วยเหลือเขา บ้างเล็กน้อยแล้วก็ จะติดต่อและช่วยเหลือเขาต่อไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบประทับใจอ่ะก็คือแบบ คือเห็นว่าเอ้าคนเขาดีแล้วเนาะก็อะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยเป็นต้น ประมาณนั้นพี่ตรงมีอะไร สื่อสารเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะพี่
ก็ตรงนี้จะมานึกถึงคำที่มักจะพูดกันเนาะพี่ ว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่างเงี้ย ขณะที่จะมา สัมภาษณ์เขาหรือคุยกับเขาตอนแรกนะก่อนที่เขาไปห้องเขาเนี่ย ก็ น้องเขาก็ไม่ได้ยกตัวเองแบบอย่างเดียวเนาะเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่หนูคนเดียวมีเพื่อนหนูด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยถามว่าเหรอใครล่ะยังไงล่ะเขาก็เลยเล่าเพื่อนอีกคนหนึ่งให้ฟัง เด็กคนนี้ก็กตัญญูเหมือนกัน ก็เลยให้รางวัลทั้งคู่เนาะทั้งตัวเขาแล้วก็ให้เพื่อนเขาเล่าความดีของเด็กหญิงกอคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชื่นชม เด็กหญิงกอเนี่ยให้กับเพื่อนๆรับรู้รับทราบเพื่อจะเป็นแบบอย่างอ๋อคนดีเป็นอย่างนี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นก็คือ ถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็อาจจะแบบเอาแต่เล่นเอาแต่สนุกสนานเอาแต่แบบขอเงินใช้ไปวันเงี้ยอันนี้เด็กป.4 นะพี่ และบ้านนี้ก็ฝึกดีมากทั้งป.4 ม.1 ม.2 แล้วก็พี่คนโตอีกคนหนึ่งก็ช่วยขายพวงมาลัยหมดเลย นะครับ ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ได้ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยนะ ประมาณนั้นเป็นเด็กที่แต่ว่าไม่ได้รู้จักเลยวันที่ไปซ่อมโทรศัพท์อะพี่วันแรกก็ไปเจอเขา อยู่ไกลๆนิดนึงวันที่สองตอนไปรับก็ไปเจอเขาก็เลย ทักถามพูดคุยกับเขา อยู่ตรงไหนยังไงเดี๋ยวไปเยี่ยมอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอันนี้เล่าให้พี่ฟัง ประมาณนี้ก็ ที่สำคัญนะประโยคนี้น่าจะน่าสนใจก็คือว่าเมื่อเราละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์เนี่ย เกี่ยวด้วยความกตัญญูที่มีต่อพ่อต่อแม่ เจริญพร เดี๋ยวเราไหว้พระเรานั่งสมาธิกันเนาะ
ค่ะ
ครับ อุทิศส่วนกุศลครับ Idaṃ no puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆ ท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆ องค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพร ขอมีความสุขพี่ตรง